ทุกคนหนูมีอะไรจะบอก ทำไมทุกคนชอบพูดคำหยาบกันล่ะ แล้วทำไมไม่พูดคำดีๆบ้างล่ะ แล้วถ้าไปด่าให้เขาเขาจะชอบไหมล่ะ ถ้าเขาด่าให้เรา เราก็ไม่ชอบนะสิ แล้วรู้ไหมเพื่อนที่แกล้งอะ แล้วมันเจ็บหรือเปล่า ถ้าเขาแกล้งเธออะจะเป็นยังไง จริงไหม เราเจ็บปวดเรื่องเนี้ยทรมานจริงๆ ไม่รู้ทำไมทุกคนต้องพูดคำหยาบกันด้วย สังคมดีๆมี ไม่ไปใช้ ทำไมอะ ทำไมต้องทำแบบนี้ด้วยล่ะ หึ ถ้าเราไม่ชอบเขาก็ไม่ชอบเหมือนกันน่ะ จริงไหม คนเราต่างมีอนาคต แต่ถ้าอนาคตของเรากลายเป็นฆ่า คุณก็ต้องติดคุกใช่ไหมคะ ใช่ ไม่รู้จริงๆทำไมพูดว่ากูมึงกูมึงอย่างเงี้ย พ่อแม่ไม่สั่งสอนกันเหรอ ทำให้พ่อแม่ภูมิใจบ้างสิ ถ้าเราโตแล้วอ่ะ พ่อแม่ยังอยู่กับเราอยู่ พ่อแม่ทำเพื่อเรานะ จริงไหมอ่ะ คนเราก็ไม่ชอบแหละ ถ้าคุณเกลียดที่หน้าใคร คนนั้นก็เกลียดที่หน้าเหมือนกันน่ะ จริงไหม เฮ้ย สมัยเนี้ยไม่มีใครรู้เรื่องพูดแต่กูมึงกูมึง มีด้วยเหรอ ฮะ